สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องหัดปลูกนะคะ วันนี้พิงจะพามาปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบไม่ต้องรอต้นกล้านานค่ะ เริ่มจากเราเพาะเมล็ดใส่ถาดหลุมนะคะ พอโตประมาณหนึ่งเราก็ย้ายเลยค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ เพื่อจะล้างดินออกเพื่อเวลาเราเอาลงในน้ำแล้ว มันจะไม่มีน้ำหนักจะทำให้รากเขาไม่ขาดค่ะ ต่อมาเรามาใส่ปุ๋ย AB ลงไปค่ะ พิงจะใส่อย่างละ3ฝานะคะ อย่างละ3ฝาค่ะ กล่องโฟมก็ไม่แพงนะคะทุกคน พิงซื้อมา 155 บาทรวมส่ง ถือว่าคุ้มค่ะ เพราะว่าเราใช้ได้หลายครั้งค่ะ สูตรนี้นะคะ ลองมาหลายรอบแล้วค่ะ คือมันโอเค ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้เห็นได้ดูกันค่ะ คือมันง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะด้วยค่ะ แค่ปลูกทิ้งไว้ก็ได้รับประทานแล้วค่ะ มาดูการปลูกกันเลยค่ะ เราเริ่มจากเราแงะเอามาจากถาดหลุมนะคะ แล้วก็มาล้างน้ำค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาฟองน้ำไปตัดเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัดกลาง แล้วเราก็แนบฟองน้ำที่เราตัดนะคะ ใส่กับ โคนของต้นกล้าของเราอะค่ะ แล้วก็เราก็ต้องยัดลงไปในกรอบของเขาค่ะ ก็ทำประมาณนี้นะคะ ใบหักไม่เป็นไรนะคะ แต่อย่าให้รากขาดนะคะ นี่ค่ะทำประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ทำไปจนกว่าจะเสร็จค่ะ ถ้าเราปลูกผักนี้นะคะ ถ้าเราดูไปแล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวนะคะ เราควรเอาผักที่เราปลูกอะค่ะ เอาไปแช่น้ำก่อนเอามาทานนะคะ เอาไปแช่น้ำประมาณ 2-3 วันเพื่อให้เขาคลายปุ๋ยค่ะ เราถึงจะเอามารับประทานได้นะคะ ปลูกแบบนี้จะเหมาะกับคนที่มีพื้นที่น้อยแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ต้นใหญ่ ต้องเว้นระยะห่างกว่านี้นะคะ อันนี้พิงไซส์หลุม 35 หลุมเลยค่ะ ก็ใส่หมดทุกหลุมเลย ก็เลยถี่ไปหน่อย ก็เลยทำให้ผักเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ต้นใหญ่ ผักที่เห็นอยู่นะคะที่ปลูก คือเขาไม่ได้รับแสงค่ะ เขาเลยยืด แล้วก็เพิ่งย้ายออกมาใส่แสงค่ะ เพิ่งย้ายออกมาวันซืนนะคะ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเร็วมากเลยค่ะ อันนี้พิงเอาไว้ที่ ย้ายมาฝั่งนี้ค่ะ แบบว่าตอนเช้าอะค่ะ แสงส่องถึงได้ แล้วก็ได้รับแสงประมาณ ครึ่งวันเลยค่ะ ก็จะงามขึ้นเร็วเลยค่ะ อันนี้พิงก็ให้ดูอีกทีนะคะ ตัดแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ การปลูกไฮโดรโปนิกของเรา รูปที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพของผักกาดหอมและผักกรีนโอ๊กค่ะ เป็นตระกูลสลัด ประโยชน์ของผักกาดหอมนะคะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่ช่วยเสริมสร้างเม็ดเลือดค่ะ จึงเหมาะอย่างมากกับคนที่เป็นโรคโลหิตจาง แล้วก็ช่วยอาการอ่อนเพลียหรือคนที่มีสมาธิสั้นนะคะ จะเหมาะอย่างมากค่ะ แนะนำให้ทานสดนะคะ ต่อมามาดูประโยชน์ของกรีนโอ๊กของเราค่ะ รสชาติของเขานะคะจะหวานกรอบ ต้นเขาจะเป็นใบพุ่มสีเขียวค่ะ แล้วก็มีวิตามิน B วิตามิน C แล้วก็ไฟเบอร์สูง ช่วยเรื่องการท้องผูก บำรุงสายตาและกล้ามเนื้อ และก็เส้นผมค่ะ แนะนำให้ทานสดนะคะ จะหวานกรอบมากค่ะ แล้วเราก็จะได้วิตามินครบถ้วน โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พิงค์ได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ หรือใครมีข้อข้องใจอะไรก็เม้นใต้คลิปเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ